เดี๋ยวให้ดูนกป่าแถวบ้านนะครับ นี่เป็นนกป่าแถวบ้านนะครับ เอาอาหารให้เขากินทุกวันเขาก็มา นี่ถ้าจะมีลูกอยู่นะครับ กินอาหารเต็มสร้อยสวยมากนะ ลักษณะดี คู่เขาอยู่โน่นนะครับต้นนั้น น่าจะมีลูกน้อยนะครับ เห็นเอาลูกน้อยออกมา นกป่าแถวบ้านนะครับ นี่ถ่ายเล่นๆนะถ่ายดูเพลินๆนะ นกเราก็ห้าวนะมันก็ฟักไข่ กลัวแมวนะครับ สะดุ้งแมว นกที่นี่ขันเล่นคน พอดีเพิ่งทำรังให้เขาใหม่ นี่ถ่ายให้ดูเล่นๆเฉยๆนะ อันนั้นลูกยังไม่ได้แยกนะ <laughs> ยังไม่มีเวลา อันนี้เรียกตัวเมียลงรังนะ ขันเล่นเขานะ ขันเล่นนี่ขันทั้งวันนะ ถ่ายดูนกป่าตัวนี้สวยนะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีนกแล้วก็ปล่อยบ้างแล้ว